สวัสดีครับผม Eurolnwza วันนี้นะครับมากับนางเอกของผมครับพิ้งค์พลอยปภาวดีวันนี้เราจะมาดูมวยนะครับ
ถูกต้อง
วันอะไรวันนี้เป็นวันอะไร
อันนี้เป็นวัน167
วัน167เป็นวันใหญ่นะครับซึ่งวันนี้เป็นเช้าวันเสาร์ซึ่งเราตื่นสาย
ใช่ครับผม มาอุ้ยยังไงโหได้ยินเสียงส้มตำ
ขึ้นนี่ปะ
พี่อยู่นี่ครับ
พอเข้านี่เหรอ
ทางเข้าพี่อยู่นู่น
อ้าว แล้วเราเดินมาทำไม ตื่นเต้นตื่นเต้นตื่นเต้นเพิ่งมาดูแบบมวยแบบเคยไปดูวันลุมพินีมาแต่ว่าไม่เคยดูวันแชมเปี้ยนชิพอันนี้คือวันแชมเปี้ยนชิพปะ แต่มันมีชิงแชมป์ไงวันนี้ชิงแชมป์ระหว่างคุณตะวันฉายกับคุณโจนะครับ
เปิดไอ้นี่ก่อนเลยครับ
ใช่เหมือนกันเดี๋ยวใส่แว่นดีกว่านะครับเพราะว่าตาลอยฮะ
นี่
โอเคครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ถ่ายรูปกับ backdrop ได้นะคะ ไป
ไปแล้วฮะ นี่
And one day history in eurolnwza belt.
โอ้มืดมืด
And to the
ไปทางไหนอ่ะ
Submission grappling
โอ้คนเยอะมากครับทุกคน คือแบบ เต็มอ่ะ เต็มคาราเบล วันนี้มาเชียร์ใครฮะ
มาเชียร์ทุกคน
มาเชียร์อะ เอาแล้วครับรถถังไฟไปไฟไปไฟไปไฟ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  โคตรซิ่งว่ะ
โคตรซิ่ง
เออ คนซิ่งเออ
โอ้โหเหี้ยแว่นร่วง ได้ถ่ายไปปะ
ถ่ายไว้
โดนต่อย
โคตรซิ่งไม่รู้จริงๆอยู่นิ่งไม่ได้
ทุกคนครับผมโดนสมรักคำสิงทำร้ายร่างกายครับ โคตรซิ่ง
ไม่รู้จริงๆอยู่นิ่งไม่ได้
เอเออี
วางลูกวาง วาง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  ทองเลยนี่ลูกอยากทองมาเลย
เออ
ใจสู้ใจสู้ มา ใจสู้ใจสู้ใจสู้สู้มันแม่มาเลย
เออ
เอาสู้สู้สู้มันแม่ระวัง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 
เอาละครับนี่คือ รถถังกับเดนิสโฮลินะครับ เป็นยกสุดท้าย
รถถังสู้สู้
ยกสุดท้ายแล้ว นี่เป็น
สู้
แม่พี่รถถัง
ลุย
เออ เป็นไง
โคตรมัน แต่แม่มันกว่าชอบมาก
คุณแม่มันมาก
เป็นไงเป็นไงครับเป็นไง
เอาเลยครับเต็มที่สนุกครับ
กูรักมึง
เอาละครับเข้าถึงเวลาคู่เอกแล้ว คู่เอกแล้วครับทุกคน เป็นการชิงเข็มขัดนะครับมวยไทย ระหว่าง พี่โจมาท้าชิงกับ พี่ตะวันฉายนะครับ นี่กำลังจะเปิดตัวคุณตะวันฉายแล้ว From Thailand
The one featherweight Muay Thai champion of the
ตะวันฉาย เพลงเพราะเชียร์
Smoking Joe
เอาแล้ว มันต้องสร้าง energy ใน YouTube ไง
บ้านโมตัวเดียว
ยกสุดท้ายนะครับ และ20 วินาทีสุดท้าย
รอดู แต่ว่าเรารู้ตอนยกมือ แล้วเราเชียร์ทั้งคู่ครับ วันนี้มันมากพูดเลย
มันจริง เรารู้จักแต่ผีเสื้อสมุทร
Still!
จบลงไปแล้วนะครับผมสำหรับ EP นี้นะครับก็ไปดูมวยกันสนุกสนานนะครับมีทั้งบิ๊กเข้มพี่ก้องแล้วก็มีพิ้งค์พลอยปภาวดีด้วยนะฮะวันนี้ก็สนุกสนานกันไปนะครับก็เอาภาพบรรยากาศมาฝากคุณผู้ชมกันว่ามันสนุกยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้กันด้วยนะครับแล้วก็พอ รอชม EP ต่อไปว่าจะไปที่ไหนทำอะไร ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ Eurolnwza ลาไปก่อนสวัสดีครับ